นั่นนี่ทุเรียนเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ใช่เหรอ
อันนี้ต้นมัน
ใช่ทุเรียน
เขาปลูกงี้ไม่กลัวโดนขโมยเหรอ
ก็บ้านเขาอยู่ตรงนี้
ไม่ถ้ามันโตอ่ะ
โอ้ก็มันโต
เคยตายไหม ไปทางไหนอ่ะ ตรง
น่าจะตรงเลย
เออเบา เหมือนเรามาช่วยน้ำท่วมเหมือนกันนะ
ตรง
ตรงไอ้นั่นไปไหนอะ
อันนั้น
หลงอะส
คลอิงมะเดื่อคลองหนึ่ง
ของมะเดื่อ
อันนี้มันเก็บตังค์เหรอมันไม่ใช่เพราะเราเข้าเราเข้าฟรี
ใครเขาจะเก็บ ใครจะมาอยู่เก็บ
ไม่ใช่เราก็ขับรถออกมาแค่นั้น
เออ ง่ายเนาะ โอ้ย เออเอา
นี่แหละ
น่าจะสุดแล้วมั้งอ่ะ
ไม่เห็นมีน้ำอะไรเลยอย่าบอกว่าอันเมื่อกี้นะ
ยังไม่ถึงไงยังไม่ถึงไง
ว่ามันสุดแล้วอะ
แล้วมันเราต้องไปอีก
ปลูกต้นขนุนด้วยนะ
อุ้ย ไหน อุ้ยไม่ใช่
ขนุน
นี่แหละทางของเรา
อ้าว
คนนั้นก็มาขอเขา
เพื่ออะไรครับ
อ้อมมา
เขาใส่ล้อใหญ่นะ ใส่ล้อใหญ่แล้วรถมันขี้เหร่
ตรงไปเลย
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อเนี่ยเหรอ
เห็นไหมที่มันต้องข้ามน้ำลงไปเห็นปะ
จอดรถกลาง
เห็นไหม
เราเราไปเลยใช่ไหมเนี่ย
เราจะไปฝั่งนู้นได้ล่ะ
เราไปได้ใช่ไหมถ้าตรงอ่ะ
ไปได้
ไม่มันแรงมากเลยนะ
มันต่ำๆเอง
มันไม่แต่ว่าน้ำมันแรงนะ หนูเดินได้ไหมทั้งนั้นอะ
หนูไม่พร้อมไง
ลองดู ลองดูไหมล่ะ
เออไปก็ไป ไปเลย
ถ้าเดินแล้วลื่นอะ
ไปได้ไหม
จมูกพี่ไม่น่าเหลือ
ไม่เราไปได้ไหม
ไปได้
ไปได้ไปเถอะ
เราไปได้
พี่บอกว่าไปได้ก็ไปได้แต่เขา
ไปได้แต่ปกติมาตอนไม่มีน้ำเพราะว่ารถ
อ้าว
ไม่พี่รถพี่บันตี้
ไปได้ใช่ไหม
ไปได้โหตอนนั้นน้ำแรงกว่านี้อีก
ใครก็ได้ทัก ห้ามหน่อยสิ
เดี๋ยวให้คนนั้นมันไปก่อนนะเราก็เหยียบพุ่งเลย
โอ้ยพุ่งไปคนเดียว
ล้างรถเนี่ย
เอาหนูไปล้างที่ร้านดีกว่า มันน่ากลัว เราเปิดกระจกไทยดีกว่าเว้ย
คนขับรีบไป
รีบไปไหน
โอ้
ถอยกลับไปไป
ถ้าออกมาค่อยถ่าย
ล้างผักออกมาก็ได้